คือต้องบอกว่าผมนะครับผมเรียนจบประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็เรียนจบปุ๊บก็ไม่ได้ทำงานประจำครับ แต่ว่าต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดตั้งแต่เด็กนะครับว่าทำงานประจำไม่มีวันรวยครับเพราะว่าพ่อผมทำงานประจำแล้วก็มีเพื่อนพ่ออะไรเป็น โอเค ที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับหลายๆคนเลย แล้วก็รวยกว่าเอาตรงๆคือรวยกว่า ผมก็เลยคิดตั้งแต่เด็กเลยครับว่าผมจะไม่ทำงานประจำแน่ๆพอเรียนจบปุ๊บผมก็เลยเอาเงินเก็บทั้งหมดที่มีรวมกับเพื่อนๆอีกสองคนนะไปเปิดธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วก็เจ๊งครับทุกคน ปีเดียวเท่านั้นครับ ถามว่าเจ๊งแบบไม่มีท่าก็คือไม่ใช่แต่ว่าแค่รายได้ที่มันได้ครับมันเปรียบเทียบกับผมสามคนไปทำงานประจำไปสามคนไปทำงานประจำได้เงินเยอะกว่านะครับ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเลิกทำแล้วก็เข้าสู่วงการการเงินนะครับแน่นอนว่าตอนที่ผมเข้านะมันคือประมาณปี สองพันสิบสี่ ครับ เราเป็นเด็กไทยเรียนไทยนะครับทำงานการเงินไทยนะครับ แน่นอนสินทรัพย์แรกที่ผมเริ่มต้นลงทุนครับคือหุ้นไทยนะครับที่ผมเข้าคือดอยนี้ครับทุกคน ดอยนี้เลยครับ ตอนนี้เลยเข้าไปแวบแรกในช่วงเวลานั้นมีมีใครลงทุนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ไหมครับ มีไหมครับ รู้จักหุ้นปั่นแก๊ง อี โฟร์ แอล ไอ เอฟ เอ บี ซี Cyber ไหมฮะนี่แก๊งนี้ผมเข้าทุกตัวนะครับ ถ้าไปดูเปิดปิดและชื่อผู้ถือหุ้นนะมีผมทุกตัวนะครับ ช่วงนั้นผมกล้าพูดเลยผมปั้นพอร์ตจากหลักหมื่นถึงล้านนะครับ ในช่วงเวลาที่หุ้นปั่นบูมมากๆบูมแบบเละเทะเลยนะครับ และเช่นกันครับ ผมก็เละเทะจากหุ้นปั่นกัน เอ บี ซี Warrant สอง ชื่อนี้อยู่ในใจตราตรึงมาก จากพอร์ตล้านตกมาเหลือแสนกว่า จาก เอ บี ซี Warrant สอง นะครับ ดังนั้นพอผมถึงจุดหนึ่งนะครับเราอยู่ในหุ้นไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ พอเข้าไปใหม่ๆมากผมก็รู้สึกว่ามันมี beginner luck แหละ มันก็โชคดีครับ ซื้ออะไรก็ขึ้น ซื้ออะไรก็เด้ง เค ซี Property หกเด้งนี่คือคุณเคนอยู่บนรถนั้นนะฮะผมบอกเลยว่า ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับพอผมอยู่ทำงานอยู่ในเอ่ออยู่ในหุ้นไทย แล้วพอผมก็ศึกษาเรื่องการลงทุนไปเรื่อยๆครับผมก็ไปเจอว่าเฮ้ยนอกจากตลาดหุ้นไทยอ่ะสิ่งที่น่าสนใจคือมันมีตลาดหุ้นอเมริกา อยากจะลงทุนตลาดหุ้นอเมริกาเพราะตอนเริ่มพอเริ่มศึกษาการลงทุนเยอะมากขึ้นนะครับ เราเริ่มศึกษาแนวพื้นฐาน แน่นอนครับว่าเราก็หนีไม่พ้นคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตครับคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตนะครับเขาเข้าซื้อหุ้น Apple ตอนปี สองพันสิบหก ครั้งแรก ครั้งแรกนะครับ มันก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้าตลาดอเมริกาเช่นกัน ไม่ต้องคิดมากแล้วผมตามคนอยู่แล้วครับดังนั้นพอเข้าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะชีวิตผมน่าจะต้องการข้อมูลมากขึ้น ต้องการบทวิเคราะห์ ต้องการอยู่ในตลาดมากขึ้นนะครับ ปี สองพันสิบหก ผมก็ย้ายงานไปอยู่แบงก์ต่างประเทศแบงก์หนึ่งนะครับ ซิตี้แบงก์พูดก็ได้ปิดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับซิตี้แบงก์ผมอยู่ซิตี้โกนะครับ ก็ดูแลพอร์ตลูกค้าตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป ช่วงเวลานั้นก็จะได้ข้อมูลใกล้ชิดโบรกทั้ง เจ พี Morgan ทั้ง ยู โอ บี ยู โอ บี ได้ research มาเต็มเลยนะครับ ก็จะมีการศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วก็ผมก็เริ่มเก็บหุ้น tech ตั้งแต่ตรงนี้มานะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับทุกคน ผมไม่ได้ถือมาถึงตรงนี้นะครับ ไม่งั้นรวยแล้วนะฮะ ขายหมูตามทางเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นพออยู่ในตลาดนี้เอ่อตลาด ยู เอส ใช่ไหมครับ ช่วงเวลานั้นนะครับ มันก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่โลกเรามันมีนโยบายที่ชื่อว่า คิว อี นะครับ ถ้าเกิดทุกคนไปเจาะลึกเรื่อง คิว อี จริงๆ มีมีใครแบบอ่านเรื่องแบบอินเรื่องบิตมีใครลงทุนบิตคอยน์ไหมครับบิตคอยน์ลงทุนทองคำ จะรู้ใช่ไหมครับโลกนี้เราพิมพ์เงินได้ ผมรู้สึกว่าไอ้การพิมพ์เงินมันไม่มันไม่แฟร์สำหรับนักลงทุนรายย่อยเลยครับ แล้ว asset หนึ่งที่มันเป็นเคาน์เตอร์สำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องการพิมพ์เงินและรักษา wealth กับเราได้ครับคือทองคำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากปิด เห็นขนาดไหมครับ อ่าได้เลยครับอ่าได้ครับ จากนั้นคุณเคนก็เข้าทองคำต่อครับ ลากลากไปทองคำทุกวันนี้ยังถืออยู่นะครับ ทองคำน่าจะเป็น asset เดียวที่ผมถือมาประมาณ เจ็ดแปดปี ตั้งแต่ทุนประมาณเนี้ยครับ นะครับ ซื้อทองแท่งสองกิโล ตอนนั้นนะครับ ก็คือถึงแต่ตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วถึงแต่ตรงนี้มานะครับ แต่วันนั้นนะผมก็เลยเริ่มเข้าใจครับว่าเฮ้ยโลกโลกเรามันมีความไม่แฟร์บางอย่างทำให้ผมกระโดดเข้าตลาดนี้ไปนะครับ และแน่นอนครับว่าถ้าเกิดพอเราอยู่ในทองคำมาเรื่อยๆเราเป็นสาย traditional ใช่ไหมแต่เราคนรุ่นใหม่ เอ่อ asset หนึ่งที่แก้ปัญหาเดียวกับทองคำนะครับ แต่ซิ่งกว่าครับ อ่าบิตคอยครับ คุณเคนก็เข้าบิตคอยเหมือนกันครับ ถามว่าผมเริ่มซื้อบิตคอยจริงจากคือเมื่อไหร่คือตอนนี้ครับ ตอนที่มันเบรกสองหมื่นไปครับ แล้วก็ตอนช่วงช่วงโควิดที่แบบ โอ้สุดยอดเลยบิตคงบิตคอยมึงต้องมีอ่ะเคนมีครับ ไม่ต้องห่วงครับ คุณเคนก็เข้าเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนครับว่าผมอาจจะข้าม sequence ไปหน่อยก็คือ อย่างตอน ครั้งหนึ่งที่ผมเริ่มเทรด forex ครั้งแรกแล้วกันนะครับ คือช่วงนี้ครับทุกคน ปี สองพันสิบเก้า ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกามีข่าวว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย ถ้าทุกคนจำได้อเมริกาเคยมีช่วงหนึ่งนะครับที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นมาถึง สองจุดห้า แล้วก็ลงไปใหม่ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่มัน สองจุดห้า แล้วมีข่าวว่าอัตราดอกเบี้ยจะลด มีสงครามการค้าต่างๆกับค่าเงินบาทจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องแข็งเงิน ยู เอส ต้องอ่อนนะครับเนี่ยครับผมเข้าตรงนี้เลยครับ short มาครับถามว่าผมขายตรงนี้เหรอหรือเปล่าครับขายที่เดิม ไม่รู้คุณคิดว่าคุณเคนเจ๋งนะฮะดอยเหมือนกันครับเป็นเทรดเดอร์ก็โดนอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่าโอ้ยเด้ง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 ขายตรงนี้แล้วแม่งลงนะฮะผมจำได้เลยนั่นคือครั้งแรกที่ผมเริ่มเล่น forex นะครับก็เข้าใจในตลาดมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาบิตคอยนะครับ และแน่นอนครับว่ามีใครรู้จักลูน่าไหมครับ อืม ลูน่าผมกล้าพูดนะผมเข้าแต่เลขตัวเดียวนะทุกคน ตอนร้อยยี่สิบผมก็ไม่ขายนะครับ ผมกล้าพูดว่าผมเสียคาเยนไปครั้งหนึ่งครับกับลูน่าแต่แต่แต่ทุกคนอย่าเพิ่งจริงๆนะผมเสียที่ส่วนเงินปันผลนะครับผมมีพอร์ตหนึ่งที่เป็นเงินปันผลใช่ไหมครับแล้วก็เอาปันผลนะเข้าไปซื้อไอ้ลูน่านี่แหละครับ แล้วจากนั้นครับมันก็จะมีช่วงนั้นที่มันไปแรงๆคือมัน list บน Binance มี spell คือเอาเอาลูน่าไปวางค้ำเอา spell ออกมาเอา spell กู้อัดเข้าไปเลเวลเลทเข้าไปนะครับลูน่าทะลุร้อย นะคุณเคนอยู่บนรถคันนั้นเหมือนกันนะครับ นะครับเป็นเทรดเดอร์ต้องซิ่งๆหน่อยนะฮะ ทีนี้ครับทุกคนจะเห็นได้ว่าจากประสบการณ์ในปี สองพันสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบันตอนเนี้ยผมเทรดซิ่งมากนะครับผมอยู่ทุกสินทรัพย์ทำกำไรได้บ้างขาดทุนบ้างแต่ภาพรวมติดบวกนะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบว่าหลายพันเปอร์เซ็นต์หลายหมื่นเปอร์เซ็นต์แบบที่เทรดเดอร์บางคนทำได้แต่ว่าใช้คำว่าพอมีพอกินแล้วก็ปั้นพอร์ตให้มันโตขึ้นมาได้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยจากประสบการณ์ทั้งในอดีตจนปัจจุบันติดดอยบ้างกำไรเยอะบ้างได้ขาดทุนบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการลงทุนคือไอ้สามเหลี่ยมเอ่อไอ้วงกลมสามตัวเนี้ยครับที่อยากให้ทุกคนเข้าใจมันนะครับเวลาที่เราเข้ามาตลาดการลงทุนนะครับส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะสนใจคำว่า method เข้าตรงไหนแนวรับแนวต้านยังไงซื้อยังไง ขายยังไงเป้าตรงไหนถูกไหมฮะนั่นคือเครื่องหมายแรกคือ method แรกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยครับ M อีกสองตัวครับ ทุกท่านอาจจะใช้แค่ method เดิมนะครับค่าเดิมๆนะแต่ถ้าเกิดมี สอง ตัวนี้มากขึ้นนะครับ ทุกคนทำกำไรได้มากขึ้น อย่าง money management ก็คือการบริหารหน้าตัก บริหารหน้าตักยังไงให้ position ของเราครับ อยู่ใน position ที่ได้เปรียบ เวลากำไรกำไรเยอะ เวลาขาดทุนขาดทุนให้น้อยที่สุดนะครับเรื่องนี้คือสำคัญมาก หรือว่าจิตวิทยาการลงทุนนะครับ ผมเชื่อว่า เทรดเดอร์ครับเป็นอาชีพที่มันยาก เพราะว่าเรื่องจิตวิทยาตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดผมจะพูดว่าเรื่อง mindset เรื่องจิตวิทยา ถ้าใครอยากลงทุนได้สำเร็จนะครับ ต้องไม่ใช่คนปกติครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนปกติเราก็จะขาดทุนเหมือนคนทั่วไปครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าในตลาดนี้เสียเงิน ดังนั้นคนที่เป็นเทรดเดอร์และได้กำไรจริงครับ หลักคิดเขาไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะผมกล้าพูดเลย คือโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเราเจอแบบกราฟกราฟหนึ่งเวลาเราเทรดนะครับ เราก็จะมองว่าโอ้ถ้าเราซื้อได้ตอนสิบนะถ้าเราไปขายสามสิบกำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่แต่ในความเป็นจริงคือเทรดเดอร์เข้าตรงสิบตรงนั้นไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าเจ้าตลาดเราไม่ใช่เจ้ามือ เราซื้อต่ำสุดขายแพงสุดตลอดเวลาไม่ได้ แล้วถ้าเราซื้อต่ำสุดนะครับรอขายแพงสุดนะครับ อาจจะเหมือนผมที่ค่าเงินบาทกลับที่เดิมนะครับ หายเป็นเป็นล้านอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นคนที่เราเป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนนะครับ เราต้องสู้กับตัวเอง สู้กับความโลภสู้กับความกลัวอยู่ตลอดเวลา เวลาได้เงินอีโก้ก็จะมามามา เวลาเสียเงินเราก็จะห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวครับจะไบโพล่า ดังนั้นครับผมอยากจะสำคัญมากๆเลยคือที่อยากจะฝากไว้วันนี้ผมคงไม่ได้เจาะลึกว่า mindset คืออะไร money management คืออะไร แต่ว่าผมว่า method ทุกคนรู้อยู่แล้ว ตีกราฟเป็นทุกคนอยู่แล้ว เข้าใจทุกคนอยู่แล้ว แต่สิ่งสองเนี่ยอย่าลืมไปศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วผมกล้าพูดว่า mindset กับ money management นะครับ มีความสำคัญเกินครึ่งสำหรับเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าจะขาดทุนจากตลาดนี้นะครับ ทีนี้ครับสำหรับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ผมอยากให้ยึดสมการนี้ไว้นะครับ เป็นสมการที่เวลาที่ทุกคนเทรดนะครับอย่างหนึ่งอย่าลืมทำเลยนะครับ ก็คือการบันทึกการเทรดสำคัญมากนะครับ ผมเคยเทรดแบบไม่แบบไม่บันทึกเลยคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่เนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ปี แต่หลังจากที่บันทึกนะครับ พร้อมเหตุผลพร้อมจุดเข้าพร้อมทุกอย่างใช้ท่าไหนเข้าบันทึกให้หมดนะครับ แล้วกลับมาเรียนรู้ครับว่าสิ่งที่เราผิดพลาดคืออะไร มันจะเจอจุดที่เราพลาดซ้ำๆครับ แต่ถ้าเราแก้จุดที่ซ้ำๆตรงนั้นได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์พวกนี้จะดีขึ้น หน้าที่ของเทรดเดอร์ก็คือเราต้องจดบันทึกเพื่อมาพัฒนาให้เวลากำไรกำไรให้มาก เวลาขาดทุนขาดทุนให้น้อยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เทรดเดอร์ต้องทำครับต้องคือพยายามเพิ่ม win rate ให้มันสูงขึ้นให้ได้ หาโอกาสชนะที่มันดีมากขึ้นเรื่อยๆ พัฒนา backtest ทำระบบให้มันดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามเพิ่ม average gain ครับต่อหนึ่งไม้ให้มันเยอะขึ้นนะครับ และในทางกลับกันนะครับ เราก็ต้องพยายามลด loss ต่อไม้ที่เสีย stop loss ให้เร็วนะครับ ซึ่งการ stop loss เร็วมันก็จะตามมาด้วยกับการที่เขาเรียกว่าขายหมู บางทีก็แบบ cut ปุ๊บดีดใส่หน้า เราก็จะเจอเหตุการณ์เหล่านี้บ่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับระบบเทรดทุกท่านครับว่าระบบเทรดออกแบบมายังไงทำยังไงนะครับ จะทำให้ไอ้เปอร์เซ็นต์ loss ตรงนี้น้อยลงได้นะครับ ดังนั้นอยากให้จับอันนี้สไลด์ผิดต้องขออภัยนะครับ ต้องเป็นลบ average loss นะครับ อันนี้ต้องเป็น loss ขออภัยครับเพิ่งเห็น นะครับดังนั้นพยายามพัฒนาเทรดเดอร์คือไม่ใช่แบบเทรดเดอร์ไม่ใช่แค่สมมติทุกท่าน หลังจากนี้ถ้าทุกท่านเอ่อไปโรงเรียนคอร์สอะไรผมว่าเดี๋ยวท่านอาจจะต้องมีโดนแน่ๆนะครับ ไปเรียนปุ๊บไปเรียนมาได้ท่ามาท่าหนึ่งนะครับท่านั้นไม่ใช่จอบศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail ที่ทุกท่านทำกำไรได้ทุกตลาดนะครับ การเทรดมันมีหลายแบบ มีคนที่เทรด swing trade เน้นในกรอบบางคนเทรดแบบ trend following ท่าแต่ละท่าเหมาะกับตลาดที่ต่างกันไปนะครับ แล้ว win rate กับ loss นะครับ มันก็จะต่างกัน ดังนั้น ทุกคนต้องพัฒนาสมการนี้หาท่าของตัวเองที่มันเหมาะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแบบอยากให้ทุกคนพัฒนาเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเพิ่งจะมา realize หลังจากที่ผมโดนลูน่า กับคาเยนเป็นหนึ่งคันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากเรื่องนี้เลยจริงๆครับว่าจริงๆแล้วคือผมก็เคยตั้งคำถามกับตัวเองนะสมมติว่าผมปั้นพอร์ตจากล้านหนึ่งเป็นห้าล้านเป็นสิบล้าน แล้วมันจะไปหยุดที่ตรงไหนถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราพลาดทีอ่ะสิบล้านจะเหลือศูนย์นะครับ เวลาเทรดเดอร์หน้ามืดๆเทรดเดอร์แบบว่าในสภาพเดินเข้าบ่อนนะครับแล้วอยากเอาคืน มันจะเกิดขึ้นนะครับ ทุกคน <laughs> ผมพูดจริงๆนะมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่ทันระวังตัวเองดังนั้นพอวันถึงจุดหนึ่งครับผมก็เริ่มเกิดคำถามกับตัวเองแล้วว่า เฮ้ยแล้วนักลงทุนแบบเราแบบเทรดเดอร์แบบเราอ่ะเราจะอยู่ในตลาดที่มันอารมณ์ไบโพล่าแบบนี้ได้นานขนาดไหนนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าคนที่เป็นเทรดเดอร์ระยะแบบมาสิบสิบห้าปีได้ ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเจอความโลภความกลัว เจอแบบความประสาทแดกความอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้เลยครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะนักลงทุนนะครับ เราเราไม่ได้ต้องการให้พอร์ตมันโตไปเรื่อยๆหรือว่าเป้าหมายชีวิตเราต้องการพอร์ตที่มันโตนะครับ แต่ว่าเราแค่ต้องการเป็นอิสระจากเงิน คำนี้ได้ได้ได้มาจากตอนที่ผมลูกเพิ่งคลอดนะครับ ลูกเพิ่งคลอดเสร็จปุ๊บอะสิ่งหนึ่งที่ผมเมื่อก่อนก่อนที่ลูกจะคลอดออกมาเป็นตัวตัวหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เลยครับ คือผมอยากได้เวลาว่ะ ผมอยากได้เวลาไปใช้ชีวิตด้านอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่ตื่นเช้ามาใส่หูฟังไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ฟังข่าวไปเรื่อยๆตอนเช้าฟังฟังฟังเสร็จ แล้วก็กลับมาเปิดกระดานเทรดตอนเช้าดูหุ้นไทยดูค่าเงินต่างๆพอตอนกลางคืนก็ดูหุ้นอเมริกามากขึ้น ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เวลาเหลือๆมาเล่นกับลูกที่มันโตขึ้นทุกวัน ผมรู้สึกว่าชีวิตเราครับมีเป้าหมายอื่นมากกว่าแค่เรื่องการปั้นและให้มันรวย เพราะผมก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า เราอยากจะรวยครับ เท่าไหร่ถึงพอ ผมเชื่อว่าถามทุกคนห้าสิบท่านในห้องเนี่ย อยากรวยต้องมีเท่าไหร่ บางคนบอกล้านหนึ่งบางคนบอกห้าล้านบางคนอาจจะบอกสิบล้านนะครับ แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าคำตอบมันค่อนข้างแบบนามธรรมและอาจจะตอบกันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำสมการนี้ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และมันสามารถให้ทุกท่านเป็นอิสระจากเงิน และทุกท่านจะเหลือเวลาไปทำอย่างอื่น เที่ยวกับครอบครัวเล่นกับลูก บางคนอาจจะแค่ต้องการร้องเพลงเพราะเรียนร้องเพลง บางคนอยากจะแค่มีเวลาสอนกีตาร์เวลาห้าหกชั่วโมง บางคนแค่อยากจะเดินทางไปเที่ยว backpacking ไปได้เรื่อยๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำให้เรา achieve เป้าหมายด้านอื่นได้นอกจากเรื่องของความรวยครับคือ เรื่องของเวลาแล้วก็เราเป็นอิสระจากเงินนะครับ ดังนั้นครับ ผมก็เลยได้สมการหนึ่งมาครับก็คือถ้าใครอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน คือเป็นอิสระจากเงินและทำอะไรก็ได้หรือจะทำงานอะไรโดยที่ไม่นึกถึงของเงินได้ครับ คือเราต้องมีรายได้จากสินทรัพย์ครับ เมื่อมากกว่ารายจ่ายเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเป็นอิสระจากมันพอเห็นสมการนี้ทุกคนก็จะรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาตั้งมั่นกันครับว่าเราจะหา passive income จากไหนให้มันเยอะๆถูกไหมครับเพื่อจะได้ cover รายจ่าย แต่ผมมองกลับกันครับ อยากให้ทุกท่านกลับไปมองที่รายจ่ายครับ ว่ารายจ่ายทุกท่านนะครับจริงๆมีเท่าไหร่ต่อเดือนกันแน่ เออในนี้มีใครทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมครับ โอ้ นั่นแหละครับ ผมแนะนำนะครับอย่างแรกเลยให้กลับไปทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับ เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละปีครับ เราต้องการเงินเท่าไหร่ เพื่อให้เราทำงานโดยที่ไม่ต้องสนเรื่องของเงินได้นะครับบางท่านอาจจะบอกเดือนละสองหมื่นบางท่านอาจจะบอกเดือนละห้าหมื่นบางท่านอาจจะบอกเดือนละแสนภาระเยอะนะครับ ลองตั้งเป้าหมายจากรายจ่ายดูนะครับ แล้วมันจะเห็นภาพมากขึ้น ถ้าอย่างง่ายๆสมมติว่าถ้าทุกท่าน ผมบอกผมไม่อยากใช้คำว่าลงทุนปล่อยฝาก <laughs> แบบขายฝากเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเอาเอาเงินปันผลเงินปันผลเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยถ้าทุกท่านอยากได้ปีละเจ็ดแปดแสนก็ต้องมีเงินก้อนสิบล้าน เพื่อเอาไปลงทุนหาหุ้นปันผลนะครับดังนั้น ลองเอาสมการนี้ไปปรับใช้กับการเทรดดูนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการเทรดนะครับจากพอร์ตแสนหนึ่งไปพอร์ตล้านหนึ่งนะครับ method ต่าง เอ่อจิตวิทยาต่าง manage money management ต่าง จากล้านหนึ่งไปสิบล้านนะครับ คนละโลกครับ ตลาดบางตลาดที่ทุกท่านเคยทำได้ หุ้นตัวเล็กบางตัวที่ทุกท่านเป็นท่าสำคัญของท่านนะทุกท่านอาจจะเข้าแล้วออกไม่ได้นะครับ liquidity บางตลาดเนี่ยพอเงินมันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะเข้าแต่ exit ไม่ออกเยอะนะครับ มีนักลงทุนรายใหญ่ในไทยหลายๆคนคือ exit เข้าเข้าหุ้นตัวเล็กแต่ออกไม่ได้ก็เยอะนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ทีนี้ครับผมก็จะมาแนะนำไอเดียเป็น เขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ไม่ได้บอกทุกคนต้องทำแบบผมนะ แต่ว่าพอผมเริ่มอยู่ในตลาดมาเรื่อยๆแล้วเทรดชนะบ้างแพ้บ้างอยู่กับมันมาเป็นสิบปีอะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพอรู้เลยครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆครับ คือเรื่องนี้ครับ passive income อาจจะเป็นคำที่ทุกท่านได้ยินจนแบบว่าผมใช้คำว่าเบื่อได้เลยนะ มันเยอะมากๆครับ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้คือสำคัญที่สุด cash flow ที่เข้าทุกๆเดือนนะครับ ไม่สำคัญเท่าว่าเราจะมีพอร์ตใหญ่ขนาดไหน ถ้า cash flow ไม่มีเลยผมว่าไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องหามันไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นครับผมก็จะมีพอร์ตหนึ่งครับที่เป็นพอร์ตที่เรียกว่าพอร์ตเก็งกำไร พอร์ตเทรดของผมครับตอนนี้ผมใช้พอร์ตอยู่สี่พอร์ตเทรดผมจะใช้อยู่สี่ตัวหลักนะครับ ตัวแรกคือ forex ผมจะเน้นไปที่ ยู เอส ดี ที เอช บี เลยนะครับ ไม่เน้นสกุลเงินอื่น เพราะว่าผมว่าติดตามเศรษฐกิจไทยอยู่แล้ว แล้วผมก็จะรู้ว่าค่าเงินปกติอ่ะมันจะต้องดูเปรียบเทียบกัน ดังนั้นถ้าเกิดไทยแย่มันก็จะอ่อน ไทยแข็งมันก็จะดีถูกไหมครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ยู เอส ผมก็เลยรู้สึกว่า forex ผมถนัดแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้เลยครับ ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับ แล้วก็ cryptocurrency ผมก็มีพอร์ตเทรดเหมือนกัน แต่ยอมรับกับทุกท่านครับว่าพอร์ตเทรดคริปโตผมไม่ได้มีเยอะมาก บอกทุกท่านตรงๆผมคุมความเสี่ยงไม่อยู่ เพราะว่ามันสวิงแรงมากครับ เวลาแบบ low to high นี่คือใครจุด future สักคูณเจ็ดเนี่ย ผมว่าแตกทุกคนนะครับ มันมันสวิงแรงนะครับ เพราะฉะนั้นพอร์ตคริปโตผมจะไม่ได้ใส่เยอะมาก ถ้าถ้ามันไม่ได้ไม่ได้เข้าหน้าเทรดที่ผมถนัดจริงๆนะครับ แล้วก็จะมี gold future อันนี้คือผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้เป็นท่ามาตรฐานของทองอยู่แล้ว เพราะว่าทองมันมันความผันผวนมันไม่เท่าคริปโต แล้วก็มันสามารถวาง stop loss ได้ค่อนข้างชัดเมื่อเปรียบเทียบกับคริปโตนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผม ใช้บ่อยเนี่ยก็คือ เซ็ต ห้าสิบ Index นะครับ อันนี้อาจจะเป็นความถนัดส่วนตัวที่เติบโตจากหุ้นไทยอยู่สถาบันการเงินไทยมา แล้วผมก็เลยรู้ว่า หุ้นไทยมันขยับขึ้นลงอย่างไร อย่างแบบหุ้นสนามกอล์ฟแบบนี้เราก็สามารถวิเคราะห์จากข่าวได้นะครับ ผมก็ถนัดสี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าบอกกับทุกคนนะครับว่าไอ้ตัวเก็งกำไรเนี่ยผมจะมี limit ของผมว่า อย่างเช่นผมตั้งพอร์ตไว้ว่าไอ้ส่วนฝั่งนี้ไม่เกินสามล้าน ส่วนที่เกินสามล้านนะผมจะขายแล้วมาเข้าฝั่งซ้ายเสมอ เพราะว่าผมเคยเทรดผมเคยเทรดที่มันใหญ่มากกว่านั้นไปมากๆครับคุมความเสี่ยงไม่อยู่ เวลามันลงจุดหนึ่งแล้วมันติดลบแบบสองสามแสนนะครับ รู้สึกใจสั่น เอาไม่อยู่เราก็จะ control ไม่ได้ เมื่ออารมณ์เราไม่นิ่งนะครับ เทรดให้ตายก็เสียครับยังไงก็เสียดังนั้นผมก็จะด้วยด้วยระดับความสามารถของผมกับ wealth ของผมตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าพอร์ตฝั่งเนี้ยผมให้เต็มที่ไม่เกินสามล้านถ้าส่วนเกินนะผมจะขายเข้าฝั่งนี้ แล้วมาเก็บหุ้นพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นอเมริกานะครับคริปโตตอนนี้ผมก็จะมี ดี ซี เอ ตัวที่เป็น Bitcoin กับ Ethereum เรื่อยๆนะครับสองตัวนะครับ ถ้าเกิดเป็นหุ้นพวกเอ้ยโทษครับถ้าเป็นเหรียญพวก altcoin ที่มัน outstanding มากๆที่มันดังๆหรือว่าเหรียญมีมครับเหรียญหมูเด้งผมก็เคยเข้านะครับได้กำไรมาหน่อยนึง นะครับ ผมบอกแล้วคุณเคนเล่นทุกตัวครับ แต่ผมผมไม่ได้เข้าจุดตต้นตอนที่มันสร้างบนโซนะครับวันนั้นผมใจไม่ถึงจริงๆแต่ผมมาเล่นกับเพื่อนขำๆบนบนเรเดียมโคตรฮาลองลองลองไปซื้อได้ครับเหรียญหมูเด้งแม่งก็เอานะคนไทยสุดยอดมาก แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ผมมีลงคอนโดมิเนียมอยู่สามที่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็น private equity real estate นะครับ ก็เหมือนกับลงทุนนอกตลาดแล้วก็ลงทุนอสังหากับเพื่อนอยู่นะครับ ซึ่งพอร์ตทางฝั่ง invest ฝั่งนี้ครับ อย่างเดียวเลยครับที่ผมมองคือ เราจะสร้างเงินปันผลสร้างดอกเบี้ยกลับมาให้กับตัวเพื่อเป็น passive income ให้กับเราเท่าไหร่ อย่างเช่นนะครับ เวลาผมซื้อส่วนที่มันเป็น passive income เนี่ย สิ่งที่ผมมองนะครับ ผมจะไม่ได้มองว่าอย่างเช่น หุ้นแบงก์สักตัวหนึ่งเช่น เอส ซี บี อ่า เอส ซี บี เขาน่าจะรักผู้ถือหุ้นนะครับ มันไม่ไม่น่าจะมีแบงก์ไหนรักผู้ถือหุ้นเท่านี้นะครับ ก็จะจ่ายปันผลเรื่อยๆ มีเหตุต้องจ่ายปันผลออกมานะครับ ผมก็จะมองว่าอย่างเช่น เอส ซี บี ปันผลมันอาจจะไม่มีเอาตัวนี้แล้วกันปตทนะครับ ถ้าทุกคนเปิดปตทตอนนี้นะครับที่กระทรวงการคลังถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทุกท่านเห็นได้ว่า ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีจะร้ายยังไงเนี่ยปตทต้องจ่ายปันผลปีละสองบาทยืนพื้น ดังนั้นผมก็คิดเลยครับว่าอ๋อถ้าผมซื้อปตทหมื่นหุ้นวันนี้ ผมจะได้ปันผลปีละสองหมื่นยืนพื้น ไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เวลาที่ผมเก็บพอร์ตฝั่งปันผลนะครับ ผมจะใช้หลักคำว่ามองกลางถึงไกลเลย โดยที่ไม่สนราคา สนแค่ว่าซื้อหนึ่งหุ้น ซื้อหนึ่งตัว ได้ปันผลกี่บาท ถ้าอยากได้ปันผลล้านหนึ่งคุณก็ต้องมีปตทห้าแสนหุ้นนะครับ คิดแบบนี้ครับ แล้วทุกคนจะไม่ตื่นตระหนกกับการที่ราคามันขึ้นลง ราคาลงคือเราเก็บ ราคาลงเราเก็บ แล้วหุ้นในไทยนะ ผมกล้าพูดว่ามันเป็นหุ้นสนามกอล์ฟแบบนี้ครับเยอะ หุ้นการเมืองเยอะ ถ้าเกิดอยากเล่นหุ้นไทยต้องเข้าใจการเมืองไทยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจผมบอกเลยครับว่าเสียเปรียบเพราะเราจะไม่รู้ flow ของมันว่าไปทางไหน แล้วหุ้นเมืองไทยมันก็มีหลาย ๆ ตัวที่ผมใช้คำว่า monopoly สุด ๆ ผูกขาดสุด ๆ ดังนั้นถ้าเราอยากจะมองเก็บหุ้นปันผลจริงลองหาตัวที่ผูกขาด นโยบายนโยบายจ่ายปันผลตลอดเนื่อง แล้วก็มีความรักผู้ถือหุ้นสูงๆนะครับ หุ้นตัวไหนผมว่าเก็บได้หมดเลยในฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ session ของผมน่าจะประมาณนี้นะครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีคำถามเลยผม assume ได้สองอย่างนะครับคือผมพูดดีมากกับพูดไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งผมจะเข้าข้างตัวเองนะครับทุกคน ดีไหมครับ
นานๆทีได้ฟังพี่เคนถามหน่อยเถอะอ่ะมาแล้วครับคนนู้นครับ
ไม่ครับทองผมไม่ day trade เพราะว่าเลี้ยงลูกครับตอนนี้แบเบอร์เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกร้องทีนึงอะไรก็ต้องทิ้งครับ ตอนนี้เพิ่งจะฝึกนอนยาวสำเร็จด้วยครับผมดีใจมาก
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนครับผม
สิบเดือนแล้วครับสิบเดือนเพิ่งจะสิบเดือนนี้ครับ ครับ
Forex หน้า ยู เอส ดี กับ เจ เอส บี ใช้โบรกไหน
ผมใช้ผมผมไม่ได้ใช้ผม Pepperstone เขาจะด่าผมไหมทีเนี้ย
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เขาด่าในใจครับ
พอร์ตใหญ่ตอนนี้ผมอยู่ใน future ตลาดไทยเนี่ยแหละครับ ครับเอ่อผมใช้ time frame สี่ชั่วโมงเล่นครับ
มี Forex ให้แบบ
มีเป็นมีเป็น future ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจจะเป็นข้อจำกัดนิดหน่อยแต่ว่าผมขี้เกียจมีปัญหาเรื่องภาษีตอนนี้ครับ ขี้เกียจ declare เดี๋ยวเดี๋ยววุ่นวายผมไม่รู้เขาจริงแค่ไหน ผมก็เลยใช้ผ่านโบรกไทยไปก่อน แล้วก็พอดีโบรกที่ผมเปิดค่าธรรมเนียมมันต่ำมากครับแบบ pip เดียวอะครับได้เงินเลย ครับไม่ขาดทุน
อีกคนหนึ่งครับ
อย่างที่บอกว่าได้ปันผลปีหนึ่งเจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เป็น real estate หมด
ไม่ครับ ตอนนี้กลุ่มการเงินได้เยอะกว่าครับเรียสำหรับผมอะก็ถามผมตอนนี้ real estate ผมมองไม่ได้แบบ bullish เหมือนสิบปีที่แล้วนะครับ ค่อนข้างแย่แต่ผมเชื่อว่า ไม่ว่าธุรกิจไหนจะมาธุรกิจอาจเปลี่ยนเขาเรียกว่าเอ่อ S curve เปลี่ยนจากอสังหามา tech สมมุตินะครับ แต่หุ้น tech ก็ยังต้องใช้เงินนะดังนั้นธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อเป็นธุรกิจหลักเขาอ่ะก็ยังต้องมีประโยชน์ก็ยังต้องได้ประโยชน์เพราะว่าเงินมันคือหลอดเลือดใหญ่ของโลกใบนี้ เงินอยู่ตรงไหนมีการกู้ยืมตรงไหนยังไงแบงก์ก็ได้ประโยชน์ไม่ว่า sector ไหนจะโตครับ ดังนั้นไปดูแบงก์ไทยครับแบงก์ไทยเป็นแบงก์แบงก์ที่ความแข็งแกร่งนี่ผมเรียกว่าต้นๆของโลกนะครับ ถ้าทุกคนไปดูเรื่องของกองทุนต่างๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาอาจจะเป็นอาจจะเป็นข้อดีนะครับที่ ประเทศไทยเราเคยผ่านปี สี่สิบ มาแล้วแบงก์ชาติก็เอาจริงเอาจังกับกับการกับความแข็งแกร่งของแบงก์มาก
อืม
แต่มันก็จะมีข้อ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 เสียหรือข้อจำกัดตามมานะครับ อย่างเช่นต้นทุนในการบริหารจัดการมากขึ้น ดอกเบี้ยเงินกู้ทุกท่านก็จะโดนมากขึ้น แต่ว่าก็จะแลกมากับความที่แบงก์เราแข็งแกร่ง นะครับแลกกัน แต่ว่ามันเข้าใจปันผลดีจริงๆครับ ผมว่าถ้าให้เลือกปันผลธนาคารสักประเทศหนึ่งผมเลือกประเทศไทยเนี่ย แข็งแกร่งมากครับ
ใช่ครับ
เออแนวโน้มไทยจะแข็งกว่านี้ไหมบาท
ผมว่าแข็งครับ ถ้าในระยะกลางถึงยาวครับ
target ประมาณ
โอ้โหถ้าเก็บ
เอาแบบ
เอาแบบ
quarter แรกปีหน้าก็ได้อะ
ฟู
เดาเดาไปเลยฮะเดาไปเลยครับหมอก็หมอบอก
เดาๆเลยอยากรู้
ทำได้แค่หมอดูแล้วครับอันนี้
อันนี้เป็นเป็นประสบการณ์จากที่ผมเคยอยู่โบรกต่างประเทศมาด้วยนะ ถ้าเกินสามอาทิตย์ไม่มีโบรกไหนแม่นเลยครับ
ครับ
แล้วคุณเคนเป็นใครเนี่ย แต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะให้มองภาพทั้งหมดใหญ่ๆรวมกันอะผมว่ามีแตะสามสิบนะรอบนี้ แต่ว่าพอแตะสามสิบปุ๊บเดี๋ยวจะมีโอกาสที่ทุกท่านเห็นเงิน ยู เอส กลับมาแข็งมากๆอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าทุกท่านไปศึกษา global politics หน่อยๆหรือว่าเศรษฐกิจที่เป็นระดับโลกหน่อยๆนะครับอเมริกาเขาหนี้เยอะนะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดเขาหนี้เยอะแบบนี้แล้วปล่อยให้ค่าเงินอ่อน เขาเจ็บตัว ดังนั้นเขาต้องพยายามทำให้ค่าเงินเขาแข็งเพื่อให้หนี้เขาอัปปริมาณลดลงให้ได้ มันอาจจะเป็นเชิงเชิง politics หน่อยๆแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาปล่อยให้ ยู เอส อ่อนได้ไม่นานหรอกครับแต่เขาก็จะมีท่าดึงเงินกลับไปอยู่แล้ว เพราะว่าเงินมหาศาลตอนนี้อยู่ที่ ยู เอส มันไม่แปลกที่จะ unwind ออกมา เพราะว่าเขาเคยให้ดอกเบี้ย ห้าจุดห้า เนาะ ตอนนี้เขาลดมาจุดห้าแล้วปีนี้จะลดอีกอ่ะ มันก็ไม่แปลกที่จะมีเงิน unwind ออกจากตราสารหนี้หรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาลกลับมาที่ฝั่งเอเชียบ้านเราที่แลกมากๆแต่เดี๋ยวสักพักครับ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นเงินมันดีดกลับไปผมว่าลงไป test สามสิบแล้วครับไม่เกินนี้แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะดึงกลับแรงๆเลย ครับ ถ้าเกิดถูกอย่าอย่าลืมอย่าลืมช่วยกันบอกครับว่าคุณเช็คกันดี ถ้าถ้าผิดก็ลืมๆนะครับลืมๆ
สามสิบเลยนะโอ้โห
มีโอกาสมีโอกาสครับ
ครับอ่ะหมดแล้วเนอะถ้าหมดแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่เข้มขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ถึงพ่อก่อนดีด้วยครับ